ปวดใจบ้านโดนล็อกสเปคมุ้งลวด เจอแบบนี้ต้องทำไงไปดูกัน สวัสดีครับ ผมปักสุภกิจจากมุ้งลวด VR-PRO นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าไอตัวมุ้งลวดล็อกสเปคนะครับเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขออธิบายก่อนเลยนะครับว่าโดยปกตินะครับวงกบประตูหน้าต่างทั่วไปนะครับ ถ้าเราจะต้องการใส่มุ้งลวดเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะซื้อเฟรมจากร้านทั่วไปได้เลยนะครับ มาทำตัวมุ้งลวดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวมุ้งลวดที่ล็อกสเปคนะครับ จะสามารถใส่มุ้งลวดต้องเป็นรูปแบบพิเศษเท่านั้น คือเราไม่สามารถซื้อเฟรมโดยทั่วไปเนี่ยมาทำเองได้นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการวงกบประตูหน้าต่างแต่ละเจ้านะครับ ซึ่งหากเราเองนะครับมีวงกบประตูหน้าต่างที่เป็น มีลักษณะการล็อกสเปคมุ้งลวดมานะครับ สิ่งที่เจ้าของบ้านส่วนใหญ่ทำนะครับ ก็มักจะไปเรียกช่างมานะครับ อาจจะเรียกมาหลายเจ้าเลยให้มาดูที่หน้างานจริงนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าพอช่างมาดูหน้างานเนี่ยมักจะทำไม่ได้ เพราะว่าไม่ไม่มีเฟรมมุ้งลวดแบบนี้มั่งไม่สามารถ adapt หรือว่าปรับให้เข้ากับหน้างานจริงได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าเนี่ยเจอมุ้งลวดล็อกสเปคเนี่ยสุดท้ายก็จะวนกลับมาที่ การต้องกลับไปติดต่อนะครับผู้ให้บริการที่ติดตั้งวงกบประตูหน้าต่างมานะครับ เพื่อให้เขากลับมาทำมุ้งลวดให้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ประสบปัญหาแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้ติดต่อมุ้งลวด VR-PRO นะครับเพื่อนัดหมายนะครับให้เราเข้าไปดูหน้างานนะครับ แล้วก็แนะนำงานนะครับ ทั้งนี้เนี่ยในการเข้าไปแนะนำงานนะครับ เราเองเราจะสอบถามความต้องการของลูกค้าด้วยนะครับ มาประกอบกับว่าหน้างานเนี่ย มีความพิเศษยังไงล็อกสเปคยังไงนะครับ สามารถทำแบบไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งเราเองเนี่ยครับ จริงๆเจอมุ้งลวดล็อกสเปคมา ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีที่ผ่านมานะครับ สุดท้ายนะครับเราเองนะครับเราจะเอาความต้องการของลูกค้าไปบวกกับสิ่งที่ มีการล็อกสเปคมานะครับ แล้วก็จะ customize ให้ลูกค้าเป็นแต่ละบานอยู่แล้วนะครับ เพราะของเราไม่ใช่มุ้งลวดสำเร็จรูปนะครับ ดังนั้นเนี่ยแต่ละบานก็จะ customize ให้มันเหมาะสมกับลูกค้านะครับ เพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะครับ หากมีคำถามนะครับ หรืออยากแนะนำให้เราทำคลิปอะไรเพื่อไขข้อสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังสนใจในเรื่องราวของมุ้งลวดนะครับ สามารถติดตามความรู้และสาระดีๆได้จากมุ้งลวด VR-PRO นะครับ ผ่านทาง Facebook และ YouTube Channel นะครับ VR-PRO เรื่องมุ้งลวดยกให้เราขอบคุณครับ